สวัสดีครับ คนรักต้นไม้สวนอัยย์ลดาครับ วันนี้เรามาดูองุ่น พันธุ์คาร์ดินัลกันนะครับ ตอนนี้พันธุ์คาร์ดินัลเราก็ ติดช่อเยอะมากตัดทิ้งไปรอบแล้วครับ แต่มาดูก็ ยังเยอะอยู่ เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยววันนี้จะตัดทิ้งอีกสัก 20 ช่อให้เหลือเพียง 20 ช่อพอนะครับ เพราะเราเคยมีประสบการณ์ เลี้ยง พันธุ์ไว้มะละกาในเข่ง เหมือนกันนี่เลยครับ อันนี้เราก็เลี้ยงในเข่งนะครับ นี่ครับ กลัวเขาจะเลี้ยงลูกไม่ไหว แล้วเกิดเสียหายเหมือนไว้มะละกา เลยวันนี้ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะมาเลือกตัด แต่งอีกทีหนึ่ง เอาให้เหลือสัก 20 ช่อก็พอนะครับ เดี๋ยวตัดแต่งเสร็จผมจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ตัดเสร็จแล้วนะครับ ดูว่าจะเลี้ยงไหวหรือเปล่านะครับ องุ่นที่ปลูกในเข่งนี่นะครับ จะทำให้ออกช่อได้ง่ายมาก เพราะเวลาเราหยุดน้ำเขา รากเขาไม่สามารถจะไปหาน้ำจากที่อื่นได้เลย ถ้าปลูกในดินเขายังหาความชื้นจาก พื้นดินได้ แต่ในเข่งเรารองไว้ด้วย แผ่นสังกะสีอย่างหนาครับ ไม่สามารถจะออกไปหาน้ำ ที่ไหนได้ เลยทำให้ออกช่อได้ง่ายขึ้น นี่ครับ เหลือไว้ 25 ช่อ นะครับ เราเลือกเอาไว้เฉพาะช่อที่ ขนาดกิ่งเขามีขนาดใหญ่ๆนะครับ จะได้เลี้ยงลูกได้ อย่างกิ่งนี้เมื่อกี้ผมตัดทิ้งไปแล้วครับ ช่อนี้ตัดทิ้ง เพราะกิ่งเขาเล็กนิดเดียวเอง ก็เลยตัดช่อทิ้งไป ไอ้ตัวนี้คือ ที่บังอยู่นะครับ คือพันธุ์เซเบิลซิดเลต ซึ่งเราปลูกในเข่งเหมือนกัน นี่ครับ ก้างปลาเขาตอนนี้เราเริ่มสะสมอาหารแล้วนะครับ อันนี้ครับองุ่นที่เราตัดออก สำหรับ คลิปนี้ก็ น่าจะชมกันแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจของเราด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ดีนะครับ สวัสดีครับ